ครับผมสวัสดีครับวันนี้พบกับรายการเด็ดมานะครับของมันต้องมีนะครับวันนี้ผมจะมาแกะกล่องนี่นะครับขาบูมกองชุดนะครับเป็นแบบตรงนะครับน้ำหนักเออเลยมือหนึ่งมันเท่าไหร่ไม่รู้ผมจับมือสองมาอีกแล้วนะครับมือสองอีกแล้วนะ โอเคเดี๋ยวมาแกะกันเลยนะครับ ดูไปพร้อมกันนะครับไอเป็นพยานให้ผมด้วยนะฮะ โอเค ปึ๊บ เฮ้ยโหน็อตอะไรวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว น็อตอะไรหล่น มีน็อตด้วย เฮ้ย เฮ้ย นี่มันน็อตอะไรเนี่ยเดี๋ยวฮัลโหล เฮ้ยมันหลุดได้ด้วยวะ กรีดเลย นะครับเพื่อความรวดเร็ว ขออนุญาตกรีดเลยแล้วกัน ไม่น่าจะโดนอะไรเสียหายนะเป็นเหล็ก ขาบูมแบบตรง อ่า โอ้สภาพยัง อันนี้คือข้อ ข้อมันนะครับ อ่ะเดี๋ยวทำให้ดู โอ้ ก็ถือว่าต้นปกตินะ โอ้ไม่ปกตินี่หว่าต้นใหญ่ ก็ถือว่าต้นใหญ่ระดับหนึ่งนะครับแต่มือหนึ่งมันไม่รู้เท่าไหร่อ่ะ อืม เอาลองลูกยางลอง ต้นนี้น่าจะเป็นของไชน่ามั้งถ้าจำไม่ผิด อ๋อ น็อตอันนี้ น็อตตัวนี้น่าจะอยู่ตรงนี้นี่ นี่นี่ตรงนี้มันหลุดมานะครับนี่ ตรงนี้มันหลุดมา ใช่หรอวะ เฮ้ยไม่ใช่ เดี๋ยวก่อนฮัลโหล
ไม่ใช่งง
อืม มีมีหล่นข้างล่างกับพื้นไหมเธอ
ไม่มี
ไม่มีนะ ปึ๊บ ตัวเดียวกันไหมหกเหลี่ยมตัวนี้เออตัวนี้ก็ใช้หกเหลี่ยมเดียวกันอ๋อใช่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  อันเดียวกันนะครับอันเดียวกันตัวนี้ตัวนี้ อ๋อถูกแล้วมันต้องใส่มันมันต้องใส่ อ่า มันจะมีขาบูมแบบอีกแบบนึงอ่ะผมผมชอบแบบนั้นมากกว่านะที่มันเป็นแขนที่มันกางออกได้ แต่ผมรู้สึกว่าน็อตมันจะหายไปนะ อีกแล้วโดนอีกแล้วครับท่าน ธรรมดาของมือสอง เออโดนช่างมันอ่ะเดี๋ยวลองใส่ดู เดี๋ยวเราไปหาลักถอดเอาของคนอื่น เดี๋ยวไปหาลักถอดเอา
ทางนั้นเหรอ
อืมใช่ถูกแล้ว ลูกยางนี่มีอันเดียว
ไม่ใช่อีกทาง
ถูกแล้วมันใส่คว่ำมันจะ ตียังไงล่ะเธอ <laughs> ทำไมมันงงเงี้ยงงเงี้ยแล้วมันใส่ไงวะเดี๋ยวต้องหาวิธีใส่ก่อน เนี่ยคร่าวๆมันก็จะประมาณนี้นะครับเป็นขาไชน่าเดี๋ยวจะเอาเป็นเดี๋ยวจะเอาเป็นขาไชน่าอยู่แล้ว โอเค ภาพรวมก็ไม่มีอะไรก็จะประมาณนี้นะครับผม อ่ะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวฝากติดตามไว้ดู part หน้าด้วยแล้วกันนะครับ บ๊ายบาย